ก็โคตรเกลียดเลย สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมนะครับ เช่นเคยขอโทษคลิปก่อนๆตอนที่ไม่ได้มีเสียงพอดีว่าใช้การอัดหน้าจอเอาก็เลยไม่มีเสียง ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปเสียงจริงๆแล้วนะครับ challenge วันนี้ก็คือ Minecraft ที่มีแค่โลกบล็อกเดียว ซึ่ง
แล้วเราจะเอาชีวิตเรากันสองคนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ในห้านี่ก็จะเป็นการปรับความวิ่งเร็วนะ แต่ผมไม่ใช้ เออทำไมไหมครับ
challenge นี้ห้ามใช้โปรสักครั้งครับ
โอ เค
challenge นี้จะไม่ใช้โปร
ใช่ใช่อย่าอ้อยเหี้ยเหี้ยเพราะใช้โปรนี่ผมว่าตกแน่ตกตายอ่ะไม่กี่วิก็ต้องตกอ่ะ
ขอขออภัยกับความหยาบคายครับ
พี่ฮัลโหล วันหลังโอ้ยไอ้เหี้ยอีกละวันหลังผมก็จะ challenge
ขอโทษกับความหยาบคายทุกคนด้วยนะครับ
Minecraft ถ้าไอ้ห้านี่มันโผล่ออกมาก็ขออภัย เพราะมันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบโผล่มา โอเค ลองไปดูที่มาครับวันบล็อกเราเล่นได้ไหม เฮ้ยเล่นได้ เล่นได้เย็ดเกต
เอาวันนี้นะครับเราจะมาเล่น challenge หนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยวัน
เชี่ยกูไม่เล่นหรอกหนึ่งร้อยวัน
ไม่ หนึ่งร้อยวันทำเป็น part part
ไอ้เชี่ย
นะครับ หนึ่งร้อยวันทำเป็น part part
ซึ่ง คลิปก็ผมก็จะลงทุกวันเลยนะครับ แต่ก็วันจันทร์ถึงศุกร์คลิปจะมาตอนเย็น
นี่จะทำนี่
แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ รอลุ้นกันเองนะ
ครับ
เพราะบางครั้งผมก็ลง
เราจะทำ content เอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันทำเป็น
ว่างๆ
part part นะครับ
อะไรเข้ามาเร็ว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 
หนึ่ง part สอง